พร้อมไหมคะ
อ๋อก็ได้ค่ะ
พร้อมก็ได้
อืม
นิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
นี่อันนี้เจ็บกว่า
ได้เลยปล่อยมานานไปหน่อยนึง หนองอยู่ข้างในหมดแล้ว
แต่ทำไมมัน ก็ตัดไปแล้วนะแต่มันขึ้นเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ3 เดือน3 เดือน
3 เดือนยาวหมดแล้วนะคะ ปกติตัดเล็บกี่เดือนครั้งคะ3
ค่ะ
เดือนครั้งหนึ่งไหม
ตัดเรื่อยๆแล้วแต่จะรู้สึกค่ะ
จริงๆลองวาง process ของเขาก่อนว่าเออสมมติเราตัดทุกวันที่หนึ่งก็ได้เราจะได้จำง่ายๆค่ะสมมติเราตัดวันที่หนึ่งแล้วอีกวันไหนเราถึงจะตัดถ้าเกิด3 เดือนตัดเล็บครั้งหนึ่งมันอิงว่ามันนานไปสมมติถ้าชอบไว้เล็บยาวจริงๆอะค่ะ3 เดือนตัดเล็บครั้งหนึ่งได้แต่ต้องทำความสะอาดดีๆเขี่ยดินเขี่ยพวกฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยฝุ่นมีทุกวันอยู่แล้วบ้านเรามันเมืองฝุ่นเนาะ
อืม
มันไม่ใช่ฝั่งยุโรปที่มันไม่มีฝุ่นบ้านเราเมืองฝุ่นเป็นเรื่องปกติเขี่ยทำความสะอาดทำความสะอาดดีๆเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันมีหนองมา ที่มันส่งกลิ่นนะคะทำให้ แสดงว่าข้างในเขาไม่สะอาดไม่คลีนมากพอเดี๋ยวเราทำความสะอาด ชึบอันนี้ ฝาก ฝากทิ้ง
ขอฟังเลยค่ะ
ฝากฝังได้ค่ะ เดี๋ยวจะฝังให้ ชึบ อย่างที่บอกเอาใหม่ ดูแลใหม่ไม่เป็นไร
เอาใหม่มาใหม่อะค่ะ
ไม่ <laughs> ถ้าทำความสะอาดไม่ดีก็แนะนำให้มาก็ได้ค่ะ
ตัดหนังทำความสะอาดเล็บแค่300 บาทเองค่ะ
เนี่ยเป็นหนอง เห็นไหมคะหนอง โห แว็กแล้วขาขาวเนียนขึ้นเยอะเลยค่ะ
ยังไม่นาน3 เดือน
อืมได้นะคะคราวนี้เราสามารถยืดออกได้ มันไม่ค่อยขึ้นแล้ว หายแล้วดีใจด้วยค่ะ <laughs>